ข่าวเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากมลพิษทางการเกษตร ข่าวในประเทศ ข่าวที่ 1 ปัญหาฝุ่น PM 2.5 จากการเผาไร่นาในภาคเหนือ สถานการณ์ปัญหา ในช่วงฤดูแล้งของทุกปี ภาคเหนือของประเทศไทยต้องเผชิญกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่รุนแรง ซึ่งมีสาเหตุหลักมาจากการเผาไร่นาเพื่อเตรียมพื้นที่เพาะปลูก พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย และลำปาง โดยค่า PM 2.5 ในบางช่วงเวลาสูงเกินค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เชื่อมโยงความรู้ 1. การเผาไหม้ในที่โล่งจะก่อให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ซึ่งสามารถเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจและกระแสเลือดได้ 2. ฝุ่น PM 2.5 ประกอบด้วยสารพิษต่างๆ เช่น สารอินทรีย์ระเหยง่าย VOCs และโลหะหนัก ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ 3. ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ได้แก่ ลดทัศนวิสัย ทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก และการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ข่าวที่ 2 ปัญหาการปนเปื้อนสารเคมีกำจัดศัตรูพืชในแหล่งน้ำ สถานการณ์ปัญหา การใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชอย่างแพร่หลาย ส่งผลให้สารเคมีเหล่านี้ปนเปื้อนในแหล่งน้ำต่างๆ เช่น แม่น้ำ ลำคลอง และแหล่งน้ำใต้ดิน สารเคมีที่ตรวจพบส่วนใหญ่ได้แก่ สารเคมีกำจัดแมลง สารเคมีกำจัดวัชพืช และสารเคมีกำจัดเชื้อรา สารเคมีเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำและระบบนิเวศในแหล่งน้ำ ทำให้สัตว์น้ำตาย และลดความหลากหลายทางชีวภาพ เชื่อมโยงความรู้ 1. สารเคมีกำจัดศัตรูพืชสามารถแพร่กระจายในแหล่งน้ำผ่านการชะล้างดิน การไหลบ่าของน้ำฝน และการซึมลงสู่แหล่งน้ำใต้ดิน 2. สารเคมีเหล่านี้สามารถสะสมในห่วงโซ่อาหาร ทำให้สัตว์กินพืชและสัตว์กินเนื้อได้รับสารพิษ 3. การบริโภคน้ำหรืออาหารที่ปนเปื้อนสารเคมีกำจัดศัตรูพืช สามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์ เช่น โรคมะเร็ง และความผิดปกติของระบบประสาท
ข่าวจากต่างประเทศ ข่าวที่ 1 ปัญหาการเสื่อมโทรมของดินจากการใช้ปุ๋ยเคมีในทวีปอเมริกาใต้ จากสถานการณ์ของปัญหา 1. การใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเข้มข้นในภาคเกษตรของทวีปอเมริกาใต้ ส่งผลให้ดินเสื่อมโทรมและสูญเสียความอุดมสมบูรณ์ 2. พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ได้แก่ประเทศบราซิล อาร์เจนตินา และปารากวัย 3. การเสื่อมโทรมของดินส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรลดลง และกระทบต่อความมั่นคงทางอาหาร การเชื่อมโยงความรู้ 1. ปุ๋ยเคมีสามารถทำให้ดินเป็นกรด และลดปริมาณจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดินได้ 2. การใช้ปุ๋ยเคมีในปริมาณที่มากเกินไป อาจทำให้เกิดการสะสมของเกลือในดิน ทำให้ดินเค็มและไม่เหมาะต่อการปลูก 3. การสูญเสียธาตุอาหารในดิน ทำให้พืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่
ข่าวที่สองปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการทำปศุสัตว์ในทวีปออสเตรเลียค่ะ สถานการณ์ปัญหานะคะ 1. ภาคปศุสัตว์ของออสเตรเลียเป็นแหล่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญ โดยเฉพาะก๊าซมีเทนที่เกิดจากระบบทางเดินอาหารของสัตว์เคี้ยวเอื้องค่ะ 2. ปริมาณก๊าซมีเทนที่ปล่อยออกมามีส่วนทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้ค่ะ และเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 3. รัฐบาลออสเตรเลียได้ออกมาตรการต่างๆ เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากภาคปศุสัตว์ค่ะ การเชื่อมโยงความรู้นะคะ 1. ก๊าซมีเทนเป็นก๊าซเรือนกระจกที่มีศักยภาพในการทำให้เกิดภาวะโลกร้อนสูงกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 2. สัตว์เคี้ยวเอื้อง เช่น วัวและแกะ จะผลิตก๊าซมีเทนในกระบวนการย่อยอาหารค่ะ 3. การปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากภาคปศุสัตว์มีส่วนทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกและเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศค่ะ